สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช นะฮะคลิปนี้ผมจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลทั้งเจ็ดท่านจากกิจกรรม Giveaway ครั้งล่าสุดที่ผ่านมานั่นเองครับผมและที่สำคัญนอกเหนือจากนั้นแล้วก็ยังจะมาเปิดบัตรสีม่วงครับนี่เลย บัตรสีม่วงระดับ Silver นะครับผมให้เพื่อนๆได้รับชมกันบัตรสีม่วงระดับ Silver ภายในนั้นบอกได้เลยว่าบรรจุหุ่นใหม่ฮะนะครับหุ่นใหม่โอ้โหเจ้า Pathfinder แล้วก็เจ้าเฉินโหลด้วยนะครับหุ่นใหม่แล้วก็หุ่นรองใหม่ต่างๆเรียกได้ว่า สามสี่ ตัวนี้เป็นหุ่นที่ดีมากๆเลยและที่สำคัญมีบัตรสีม่วงระดับทองติดอยู่ด้วยฮะเพื่อจะได้นี่ครับโนริเฉินโหลกับเขาบ้างนะนะครับบัตรใบนี้ก็ถือว่าเป็นของดีอีกหนึ่งใบแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปสุ่มบัตรกันเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะเติม ดี จี เอ็ม นะครับก็สามารถกดไปที่เว็บไซต์ด้านล่างเลยนะครับผมตรงส่วนของคำอธิบายคลิปนะครับแล้วกดเข้าไปก็ เลือกซื้อสินค้าให้กับตัวเองหรือซื้อให้กับเพื่อนๆก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น แพลตินัมหรือทองนะครับแต่ ดี จี เอ็ม นั้นราคาดีมากๆแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดครับ R U N G C H ครับ เพื่อเป็นกำลังใจหรือเป็นการสนับสนุนช่องของผมต้องขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผมเอาละฮะเดี๋ยวเราไปเปิดบัตรกันเลยดีกว่าบัตรม่วงระดับ Silver นะครับผมจะเปิดประมาณสามสิบ เอ่อสามสิบกว่าใบนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้อะไร นะครับขอเปิดเศษสักสองใบก่อน นะครับผมฮึบมาลุ้นพร้อมกันเลยฮะนะครับเริ่มต้นจากเศษครับผมสองใบแบบนี้เลยนะนะครับขอได้ของดีหน่อย อือหือชิ้นส่วน สองพันห้าร้อย ครับนี่ไงฮะบอกเลยว่านะครับถึงจะได้ชิ้นส่วนนะแต่ก็ได้ชิ้นส่วนค่อนข้างดีเลยทีเดียวไปต่อฮะ นะครับ แบบนี้เลยคนที่ยังไม่มีหุ่นใหม่นะครับบัตรใบนี้ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ นะครับตอบโจทย์จริงๆครับก็จะได้มีหุ่นทั้งก่อนเก่าแล้วก็หุ่นใหม่ด้วยเลยนะ นะครับนี่ฮะ หนึ่งพัน ครับผมโอ้โหเดกอนออกรัวๆใครที่ยังไม่มีเดกอนนี่แหมบัตรใบนี้น่าสนใจโอเคเปิดเศษนำไปแล้วนะครับสองใบเดี๋ยวผมจะเปิดทีละสิบใบเลยถ้าคลิปนี้เนี่ยเสียงผมอาจจะแหบไปหน่อยนะต้องขออภัยฮะเพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็งานยุ่งแล้วก็ทำให้ทำให้เสียงแหบครับผม พูดง่ายๆนี่แหละอาจจะเสียงไม่คมชัดก็ต้องขออภัยนะครับไปเปิดทีละสิบใบกันเลยครั้งแรกปึ๊บ เอาแบบนี้เลยฮะดูซิว่าจะได้อะไรลุ้นเป็นตัวเป็นตนครับติดเลททองไหม ยังไม่ถึงเลททองนะทุกคนเป็นเลทม่วงครับ อือหือ แม่ เลทม่วงฮะ นี่ครับเดชม่วงก็ได้เป็นนักบินครับผม อื้อหือ รัวๆกันเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนนะครับแม่ นะครับ เป็นชิ้นส่วนหุ่นเจ้าเฉินโหลนะ เออ Pathfinder ก็มี นะครับ โอเค ช็อตนี้ครับ ได้ประมาณนี้ สิบใบแรกครับ ผ่านไปเรียบร้อย เรามาดูสิบใบที่สองครับผม ดูซิว่าเป็นยังไง กดฮะ ฟึบ ลุ้นกันต่อเลยครับ แม่ ขนาดเปิดทีละสิบใบครับ ทองไหม ก็ยังเป็นม่วงอยู่ดีอะทุกคน เฮ้ย จะไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเลยเหรอ แต่ชิ้นส่วนของเดกอนนั้นออกเยอะมากๆนะครับ นะครับ ชิ้นส่วนตัวอื่นเนี่ย จะราวๆห้าร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นชิ้นส่วนของเดกอนเนี่ย หนึ่งพันเลยนะ ชิ้นส่วน อุ้ย สองพันห้าร้อยครับผม ชิ้นส่วนหุ่นใหม่ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องนะ นะครับ ถือว่าชิ้นส่วนนี้เอาเรื่องฮะ นะครับ โอ้โห แต่แบบว่า มันก็เอาเรื่องนะครับผม เพราะว่า ยี่สิบสองใบแล้วนะครับ ยังไม่มีติดเลททองเลยนะ เดี๋ยวเปิดอีกสิบใบครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไง เปิดฮะ นะครับ ปื๊บนะครับ ส่วนส่วนผู้โชคดีทั้งเจ็ดท่านที่ผมขึ้นให้ดูนั้น ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะ เฮ้ย อันนี้ติดเลททองครับ นะ ติดเลททองครับผม รายชื่อผู้โชคดีที่ผมขึ้นให้นะครับ เอ่อ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่โชคดีทั้งหมดเจ็ดท่าน อ่ะ มาต่อกันเลยฮะ ครั้งนี้เลททองนะทุกคน น่าสนใจอะครับผม นะ เลททองครับนี่ฮะ ผมว่าผมได้เดกอนเพิ่มแน่ โอ้โห นักบินครับ นักบินอีกแล้วทุกคน อื้อหือ โอ้โห เลททองเป็นนักบินครับ มันไม่ใช่หุ่นนะครับผม งานเข้าแล้ว ถึงจะติดเลททองนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่หุ่นนะทุกคน มันเป็นนักบินน่ะ มันจะได้หุ่นใหม่บ้างไหมอ่ะ เดี๋ยวหน่อยไปเช็ครางวัลดูอีกทีสิ ว่าเลททองมันมีอะไรบ้างนะ หุ่นยนต์ใหม่ครับ นะครับผม เออ มันก็สงสัยต้องลุ้นชิ้นส่วนนะหรือเปล่า งานนี้ออกยากนะครับผม นะ เออ เดี๋ยวไปต่อเศษอีกสักหน่อยนะ นะครับ ทีละหนึ่งใบสักทีที่ยังไง เหลืออีกสิบเจ็ดใบนะทุกคน นะครับ ผมจะเหลือไว้ทำกิจกรรมในรอบหน้านะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม นักบินนี่มันออกแบบ รัวๆเลยนะ อีกสักทีดิ ทิ้งท้ายครับ นะ เดี๋ยวไปเช็คคะแนนดูในกระดานผู้นำก่อนนะครับ แล้วไปดูซิว่าผมได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันมั่งหรือยังนะ โอ้โห เดกอนหนึ่งพันครับผม แม่ อือหือ มา เดี๋ยวมาดูครับว่าสุ่มไปทั้งหมดเนี่ย ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า ใบเนี่ย ผมได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันมั่งหรือเปล่านะครับ เฮ้ย ได้เฉินโล่เพิ่มขึ้นมาครับ แต่ว่าเฉินโล่ผมมีแล้วไง แล้วก็ขายไปแล้ว แล้วหุ่นใหม่อย่าง Pathfinder ล่ะ เฮ้ย ได้ชิ้นส่วนถึงห้าพันเลยเนี่ยนะ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่มันก็มันก็โอเคได้แค่ระดับเดียวอะนะครับสามสิบใบเนี่ย ถ้าซื้อขายกันจริงๆ มันก็ค่อนข้างแพงนะครับ ได้ชิ้นส่วนมาครึ่งเดียวครับ อืม เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันรอบต่อไปฮะ เดี๋ยวไปดูกระดานผู้นำกันก่อนครับ ว่าผมผ่าน rate แล้วหรือยังนะสำหรับนี่ครับ ขึ้นอันดับหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้ผมขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ อยู่นะครับ แต่ว่าคะแนนเนี่ยยังไว้ใจไม่ได้ครับ เพราะว่ายังเหลืออีกตั้งหลายวันนะทุกคน แต่ที่แน่ๆคือผมได้บัตร Ultimate ตัวนี้มา และแน่นอนครับ ผมจะสุ่มบัตร Ultimate ให้เพื่อนได้รับชมในครั้งต่อไปอย่างแน่นอนนี่ฮะ บัตร Ultimate ครับได้ยากยากนะทุกคน กว่าจะได้มานี่เลือดตาแทบกระเด็นนะฮะ แต่ครั้งนี้ผมก็ได้มาแล้วหนึ่งใบนะครับ แล้วผมจะทำคลิปให้เพื่อนได้รับชมกันนะ รับไว้ก่อนครับนะ รับของรางวัลไว้ก่อนนะครับ กันหายกันหายนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวผมไปเปิดต่ออีกสักหน่อยเนาะ ไหนๆก็เปิดแล้วนะครับ เพราะเพื่อนๆก็อาจจะชอบดูการเปิดใช่ไหมเดี๋ยวผมเปิดต่อครับ เหลืออีกสิบห้าใบ เดี๋ยวเปิดเสร็จไปเรื่อยๆอีกนิดนึงครับ นะ ขออีกสักสองสามใบ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ดูซิว่าจะยังไงต่อนะ ปึ๊บ อือหือคูลี่ครับ ดูซิว่าจะได้ Pathfinder เพิ่มเติมขึ้นมาไหม เปิดฮะ เปิดทีละใบก็เปิดทีละสิบครับ ดูซิว่าอันไหนมันจะแจ่มกว่ากัน อึบ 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 โอ้ Dragon ครับทุกคน แม่ มันจะไหวไหมเนี่ย มันไปไม่ถึง Pathfinder ครับ Pathfinder สักหน่อยมะ สักพันสองพันก็ยังดีนะ อึบ โอ้โห Dragon รัวๆเลยครับผม แล้วมันติด rate ธรรมดาเลยนะครับ แม่ ติด rate ธรรมดาเลยนะ มันไม่มี rate ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้หมดไปเลยแล้วกันนะครับ สองใบเนี้ยนะครับให้เหลือไว้สิบใบครับ อือหือ แบบนี้ก็เปิดกันเหนื่อยแล้วฮะ งานนี้รวมๆแล้วก็สี่สิบใบ โอ้โห เฉินโล่มาครับ นะ สามสิบกว่าใบนี่แบบ เอาเดี๋ยวผิดใบครับทุกคนงงนะ สามสิบเจ็ดใบนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะ นะครับ ถือว่าเยอะเลยนะครับผม ถ้าเติมซื้อมานี่ก็เดือดอะโอ้โห เฉินโล่ฮะ มันไม่ยอมติด rate นะครับ สูงกว่านี้เลยนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะครับ เก็บไปทำกิจกรรมนะครับผม ในรอบต่อๆไปเนาะ ถ้าขืนเปิดหมดเลยเนี่ย เวลามีกระดานผู้นำมาเนี่ย ผมก็จะทำไม่สำเร็จนะครับ ขออภัยอีกครั้งครับผมนะช่วงท้ายคลิปครับผมก็อย่างที่บอกฮะ ถ้า เอ่อเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเติม ดี เจ เอ็ม นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับตรงส่วนของคำอธิบายจะมีลิงก์เว็บไซต์นะครับในการเข้าไปซื้อขายเอ้ยในการเข้าไปซื้อของนะครับไม่ใช่ซื้อขายอยู่ในส่วนของคำอธิบายนะครับสามารถซื้อให้ตัวเองก็ได้ซื้อให้เพื่อนก็ได้ครับและหลังจากนั้นก็กดโค้ด RUNGCH ครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องผมอีกทางหนึ่งด้วยนะ ขอขอบคุณล่วงหน้าครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกหรือเพื่อนๆคนไหนก็แล้วแต่ที่ใส่โค้ด RUNGCH ให้นะครับผม R เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะทุกคนนะครับแล้วเอาไว้เจอคลิปดีๆและกิจกรรมดีๆแบบนี้ กันอีกครั้งนะครับผมนะสำหรับกิจกรรม Giveaway ก็มีต่อกันแน่นอนครับขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ให้กำลังใจช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างจริงๆต้องขออภัยด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเสียงแหบหมดแล้วฮะทุกคนเฮ้ยแย่เลยเอาไว้เจอกันครับผม